นี่ก็คือแบบ
ชื่อแบมสะกดว่าไงลูก
นี่คือแบบ
ใช่ ชื่อแบมสะกดว่าไงคะ เขียนแล้วก็สะกดด้วยลูก
B
อืม แล้วก็
B B
แล้วก็
A
แล้วก็
M
อ่านว่า แบม
M อมยิ้มแล้วก็ ฮัลโหล เดเด
อืม แล้วเนี่ย อันนี้อะไรยออะไร
ยะ
ยอยักษ์เขียนผิดแล้ว อ่า อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
บัมบัม
ชื่อจริงว่า เขียนให้หมดเร็ว
ค่ะ ต้องเขียนยิ้มด้วยนะ
ได้
แล้วก็ เด
อืม อันนี้ชื่อใคร แม่
โอ้ย
สระแอ มอม้า
แล้วแบบ แม่แม่ไอมีมามาด้วย
แม่ไงแม่ ไม้เอกด้วย ไม้เอกก่อน ไม้เอก ออ่าง สองตัว แล้วก็ตัวอะไร ยอยักษ์ เขียนผิดแล้วยอยักษ์นั่นน่ะ อืม แล้วก็อมยิ้ม เย่ ตบมือให้ด้วย